ที่ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆพ่อๆแม่ๆนะครับให้เกียรติมาร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ เรียกแบบนี้เลย
เอาเพื่อนก็พอเพื่อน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 ก็พอ
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนอ่ะ คอนเสิร์ตของเพื่อน ที่ขยายจากห้องรับแขกเล็กเป็นห้องรับแขกที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะส่งต่อให้กับผู้ที่มาฟังหรือมาชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้เสพกับสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอในมุมมองรูปแบบใหม่
อ่า
by Masterpiece
ความพิเศษ หลายๆคนอาจจะเฝ้ารอว่าศิลปินเยอะมากครับมีอะไรบ้าง
ครับ ความพิเศษเหรอครับความพิเศษก็จริงๆต้องให้เครดิตกับพี่จักรชวินพี่จักรชวินเป็น music writer ซึ่งเขาจะเรียบเรียงเพลงทั้งหมด สี่สิบ กว่าเพลงเนี่ยครับจะร้อยยังไงจะเล่าเรื่องยังไงแล้วก็ต้องบวกกับ show director คือพี่นนท์ จะเล่าเปลี่ยนมุกแบบไหน เพื่อส่งต่อไม่ว่าจะเป็นพี่โอ เป็นพี่ต้านะครับเป็นพี่เอ๊ะเป็นบินเป็นทุกท่านนะครับ แล้วจะมีซีนยังไง
อืม
และให้ทุกคนสนุกยังไงให้ไม่อยากลุกจากที่นั่งตลอดเวลาของโชว์คอนเสิร์ตครั้งนี้
อืมเห็นศิลปินมากกว่าสามสิบสามสิบกว่าชีวิตเลย
สามสิบสามท่าน
อืมคอนเสิร์ตมันจะ
กับ guest หนึ่งซึ่ง guest เรายังไม่บอก
โอ้มี
มี guest อีกหนึ่งด้วย
มันจะยืดยาวแค่ไหน
เดี๋ยวถึงร้อยยี่สิบคนป่ะ
guest ที่บอก
คอนเสิร์ตมันจะนานยืดยาวแค่ไหนครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมี เป็นคอนเสิร์ต
อ๋อ
ชั่วโมงนะก็อีกชั่วโมงประมาณ
ประประประมาณสักสี่ชั่วโมงกว่าครับ
ขึ้นอยู่กับว่าจิบน้ำชาเยอะแค่ไหน
ถูกต้องครับคอนเสิร์ตเราเน้นจิบน้ำชานะครับเพราะว่าสปอนเซอร์น่าจะ happy คุณคุณพ่อสอนไว้ฮะพี่โป่งสอนไว้นะครับ
บริการท่านผู้ชมด้วยนะ
พี่โป่งครับครั้งนี้จะได้เห็นอะไร ในโชว์ของเราศิลปินทุกคนบ้าง
คือจริงๆที่ถามว่าพิเศษนี่ก็คือความหลากหลายแหละวันนี้ วันที่คอนเสิร์ตก็จะหลากหลายมีดนตรีหลายแนวนักร้องหลายหลายสไตล์อ่ะการร้องเสียงแต่ละคนแล้วก็มีแฟนเพลงของแต่ละคนที่จะ มาดูในคอนเสิร์ตนี้ผมว่าเขาก็น่าจะเต็มอิ่มนะเพราะว่าความหลากหลายของงาน Hall of Friends ก็คือเนี่ยชื่อมันบอกตรงๆอยู่แล้ว รวมเพื่อนเยอะที่สุดใช่ไหมแล้วก็สนุกสนาน แล้วผมก็มีสไตล์ที่แตกต่างกัน
เหมือนรวมตัวท็อปของยุคไว้เลยอะค่ะ เดียว ไปดิวคิวกันยังไงคะ
ได้เยอะขนาดนี้ยาก
มาสามสิบ ชีวิตเลย
ดูคิวกันยังไงครับ
ฟรีดื่มนะ ฟรีดื่ม
มีดื่มเหรอพี่
ที่สองชั่วโมงแรก
ก็พยายามหาวันที่ว่างตรงกันให้มากที่สุดครับแล้วก็ได้มาแล้ว พี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็ได้คิววันนี้มาแล้วก็ดีใจที่พี่ๆขอบกราบขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ได้คิววันนี้แล้วมาร่วมกันสร้างชิ้นงานใหม่ดีกว่า ที่เป็น
จริง แทรกนิดนึงจริงๆดูเหมือนง่ายจริงๆไม่ง่าย กว่าจะคิวตรงกันใช่ไหมกว่าจะสถานที่ลงตัวผู้สนับสนุนอีกไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยว่าก็ถือว่าเป็นเครดิตของ Masterpiece ครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
พี่เอครับพี่เอมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ให้เราในคอนเสิร์ตนี้ไหมพี่
ก็เหมือนว่าอย่างผมนะว่าไม่เจอพี่ๆน้องๆมานาน
ครับ
หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้ว่า เป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเป็นสนิทกันมากด้วยบางคนนะฮะแล้วก็แล้วก็เรื่องสายสัมพันธ์เรารู้จักกันมาเป็นสิบปีดีกว่า เพราะว่าอย่างที่พี่พีทคัดศิลปินมาเนี่ยหรือว่ารุ่นแม่ รุ่นพ่อ รุ่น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 เด็กๆรุ่นเด็กๆเฮ้ยเด็กเอ๊ะไปรู้จักแบบแม่ตุ๊กอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยรู้จักได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเราจิบน้ำชากันมาก่อน
ครับ
ใช่ครับเรามีจุดเชื่อมฮะทุกอย่างมันมีจุดเชื่อมหมดเลย
เป็นจุดเดียวกันด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ
จุดเดียวกัน
ไม่และจิบน้ำชาตำรานี้ผู้ที่เป็นปรมาจารย์สูงสุดนะครับ ก็คือพี่โป่งนะครับ
แล้วก็แม่ตุ๊กนะฮะ
แล้วก็แม่ตุ๊กใช่ครับ
แล้วก็แม่
ครับตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้ว แล้วต้อง
วันที่ ยี่สิบสาม ครับ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม จะเริ่มกดบัตรได้ครับ Early Bird นะครับในใน Ticket Major ยี่สิบสาม
แล้วฝากอีกครั้งครับ
ก็ยังไงก็ฝากคอนเสิร์ตนะครับ Hall of Friends Concert นะครับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่วันแบงคอกนะครับฝากด้วย รับรองว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ คุณจะไม่เสียใจเลยที่คุณมาดูในครั้งนี้เพราะว่านี่คือศิลปิน ระดับประเทศ นะครับที่มี จุดเชื่อมบางอย่าง ที่จุดเชื่อมบางอย่างที่แตกต่างอ่าบอกอย่างเงี้ยและไอ้ความที่แตกต่างนั้นคืออะไรต้องมาติดตามในคอนเสิร์ตครับ
อย่าว่าแต่คนดูเลยนะฮะ
ยังไงฮะ
แม้กระทั่งศิลปินเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า
ว่ามันคืออะไร
แตกต่างมันเป็นยังไง
เขาจะช่วยผมด้วยอะไร
อยากรู้เหมือนกันฮะเพราะฉะนั้นรอดูรอเล่นรอร้องมันเหมือนกันนะ
เขาจะช่วยผมด้วยอะไร
ครับผม
อยากรู้ฮะ ฝีมือแจ็คชูวินนิ้วจะขนาดไหน
แต่ผมอยากรู้อยู่อย่างหนึ่งพี่ใครจะขึ้นก่อนขึ้นหลัง จะมีแต่คนแย่งขึ้นก่อนเชื่อป่ะ ครับผม
จะมีเพิ่มรอบไหมครับ มีเพิ่มรอบไหมครับก็คล้ายๆกัน
โอ้ยใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆเอารอบหนึ่งก่อน
จะเรียกแถลงข่าวทีนึงถ้ามีอีกรอบ
รอครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
คร
ครับ
ับขอบัคุณครับ
บ กันไป
เดี๋ยวอินเสิร์ตก่อนนะคะ
กล้องกล้องมือถือเลย
ใช่เลย
นะ
เปลี่ยนไปหมดแล้ว